ในคลิปนี้ผมมาจัดอันดับ tier list อาวุธที่ดีที่สุดใน Hunty Zombie จะมีไหนน่าใช้น่าเล่นบ้าง ไปดู ก่อนจะไปดูคลิปกันตอนนี้ Nemo Shop มีบริการแบบ Hunty Zombie แล้วนะ มีบริการจำหน่ายไอเดียอาวุธ และบริการรับฟาร์มไอเทมต่างๆ และยังมีบริการ map อื่นอีกเพียบ หากสนใจลิงก์อยู่ใต้ description เลย โอเคผมก็สำหรับเนื้อหาหลักของเราในวันนี้เนี่ยผมแน่นอนว่ามันคือการจัดอันดับ tier list นั่นเองเนี่ยผมซึ่ง tier list นะครับที่ผมจะมาจัดในวันนี้ก็คือ tier list อาวุธนั่นเองนะครับซึ่งตอนนี้นะครับมีอยู่ 1 2 3 4 5 และ 6 7 8 9 10 ประมาณ 10 อาวุธนั่นเองนะครับผมรวม limited ด้วยนะครับผมประมาณ 10 อาวุธนะครับผมซึ่งบอกเลยว่าค่อนข้างที่จะเยอะพอสมควรแล้วนะครับในอัปเดตนี้นั่นเองนะ โอเค ก็ณคลิปที่อัดตอนนี้คืออัปเดตที่ 3 นั่นเองนะครับ ก็จะมีประมาณ 10 อาวุธครับผม รวมทั้ง limited ด้วยนะ โอเค ก็เดี๋ยวเราไปดูกันที่ตาราง tier list กันเลย ไป โอเคผมก็ตอนนี้เรามาที่ตาราง tier list แล้วนะครับ อุ้ยตัวบัง โอเค อ่ะ ประมาณนี้น่าจะเห็นทุกอันแล้วนะครับ ก็ต้องบอกก่อนเลยนะครับว่าอันนี้เป็นความคิดเห็นส่วนตัวนั่นเองนะครับผม ใครที่มีความคิดเห็นอย่างอื่นอะไร เฮ้ย พี่อันนี้ก็ดีเหมือนกันนะ ลองดูไหม อันนู้นก็ดีเหมือนกันอะไรอย่างเงี้ย ก็คอมเมนต์ได้เลยนะครับผม ประมาณนั้น โอเค ก็เดี๋ยวเราจะเรียงเริ่มตั้งแต่ความ rarity ของตัวอาวุธไปแล้วกันนะครับ เริ่มจาก rare epic legendary mythic และ limited นั่นเองนะครับผม โอเคว่าอันไหนมันจะดีที่สุดมา โอเค ผมปรับ tier list นิดนึงนะครับ จะได้เข้าใจกันง่ายนะครับผมโอเค tier list เราประมาณนี้นะ โอเค ก็เดี๋ยวเรามาเริ่มจากไม้เบสกันเลยแล้วกันนะครับโอเค เรามาเริ่มที่ไม้เบสนะครับผม ไม้เบสเนี่ย ก็ทุกคนน่าจะรู้อยู่แล้วนะครับว่ามันก็งั้นๆเนี่ยครับผม คือมันก็ไม่ได้ดีนะ เพราะว่ามันก็เป็นระดับ rare นะครับยังไงมันก็ เฉยๆอยู่แล้วนะครับผม ผมก็ไว้ tier list ที่เฉยๆเลยแล้วกันนะครับ อันนี้ขวานต่อมานะครับ ขวานก็คิดกันง่ายๆไปเลยแล้วกันนะครับ คือขวานเนี่ยมัน ก็นั่นแหละครับ epic นะมันก็เฉยๆนะครับผม ทั้ง skill ทั้ง damage อะไรก็ไม่ได้เยอะนะครับผม แล้วก็มีเรื่อง cooldown อะไรอีกนะ ก็เอาไว้เฉยๆทั้งคู่เลยนะครับสำหรับเบสบอลและขวาน แล้วทีนี้เราเริ่มมาที่ระดับ Legendary แล้วไปกันอย่างรวดเร็วนะครับผม เพราะว่าระดับ rare กับ epic ก็มีอย่างละอันแค่นั้นเอง โอเค ก็สำหรับกีตาร์นะครับสำหรับผมนะ รู้สึกว่าสำหรับผู้เล่นใหม่เนี่ยก็คือค่อนข้างดีเลยนะครับ แล้วก็ตอนผมเล่นใหม่ๆเนี่ยผมชอบมากเลยนะ การโจมตีเขาเนี่ยมีเสียงเอฟเฟกต์ด้วยนะแบบเสียงเหมือนแบบดีดกีตาร์ metal rock อะไรอย่างเงี้ยครับ แล้วก็ การโจมตีมันตีค่อนข้างที่จะมีระยะระดับหนึ่งนะครับ ไม่ได้แบบตีประชิดมากนะครับ แล้วก็ skill เนี่ยถือว่าก็ค่อนข้างใช้ได้เลย มี skill พุ่ง มี skill AOE รอบข้าง ใช่ skill นั้นเนี่ยแรงมากๆเลยนะ ก็ถือว่าโอเคดีนะครับผมอันนี้ก็ถือว่า ให้เป็นเล่นได้แล้วกันนะครับ ถือว่า เป็นเล่นได้ที่กึ่งดี ผมว่าอาจจะดีก็ได้ แต่ว่า เอาไว้เล่นได้ก่อนแล้วกันเดี๋ยวผมเรียงด้วยนะครับซ้ายสุดคือดีที่สุด ซ้ายสุดของเล่นได้ก็คือดีที่สุดในเล่นได้อ่ะประมาณนี้แล้วกัน ต่อไปดูกันอ้าวดูกัน อันนี้จริงแล้วเนี่ยผมก็ไม่ค่อยได้เล่นนะ แต่ก็เห็นว่าดีเหมือนกันนะครับผมเล่นได้นะครับ ดูกันเนี่ยก็ระยะมันก็ได้ระดับหนึ่งนะครับ แล้วก็ skill เนี่ยก็มี skill ที่ รุนแรงแล้วก็เป็น AOE กว้างๆด้วยใช่ไหม นี่ครับผมซึ่งอันนี้ก็ถือว่าเล่นได้เหมือนกัน แต่ก็ผมคิดว่าผมให้กีตาร์เนี่ยดีสุดนะครับในเล่นได้นะ โอเคแล้วต่อมานะครับอันนี้เพิ่งเข้ามาใหม่เลยนะครับก็คือ Zombie Claw นั่นเองนะครับสำหรับ Zombie Claw เนี่ยผมได้ลองเล่นมาแล้ว เรื่องเอฟเฟกเนี่ยโคตรสวยนะครับผมบอกเลยว่าผมชอบเอฟเฟก เจ้าอาวุธตัวนี้มากที่สุดแล้วนะครับแล้วก็เรื่อง damage เนี่ย ข้อเสียของเขาเนี่ยอย่างเดียวเลยก็คือเขาตีค่อนข้างที่จะช้านะครับคือ Zombie Claw เนี่ยมันแบบเวลาฟันเนี่ยชึบชึบชึบมันค่อนข้างช้า แต่ว่ามันแรงนะทำเป็นเล่นนะครับแล้วก็มี skill ปั๊บ skill ฟันอีกนะครับและ skill แรกเนี่ย รีไวมากๆนะครับคือรีไวเลยนะครับซึ่งผมก็มองว่าค่อนข้างที่จะดีมากสำหรับทั้งผู้เล่นใหม่หรือว่าผู้เล่นเก่าที่แบบชอบใน ความสวยงามของอาวุธนะครับซึ่งอ่ะผมให้เป็นดีไปแล้วกันนะครับสำหรับอันนี้นะ Zombie Claw เนี่ยผมว่ามันผมค่อนข้างชอบด้วยแหละนะครับสำหรับ Zombie Claw นะ ต่อไป Great Sword อ้าว Great Sword อันนี้ตอนมาใหม่ๆโคตรดีเลยนะครับแต่ผมรู้สึกว่าหลังๆอ่ะมันมีการ nerf ครับผมใช่ Great Sword เนี่ยมันมีการ nerf ทีหลังนะ ซึ่งก็เหมือนจะ nerf อะไรสักอย่างนี่แหละครับแต่ผมจำได้ว่ามัน nerf เพราะว่าตอนแรกเนี่ยมันเก่งมากๆเลยเว้ยทุกคน แต่ว่าหลังๆเนี่ยก็เหมือนคนจะเริ่มไม่ค่อยหยิบมาใช้แล้วนะครับประมาณนั้น แต่ว่ามันก็ยังดีนะ มันมี skill stun มี skill ที่แบบ หมุนตัวเพื่อแบบทะลวงซอมบี้ได้ด้วยนะครับผมก็ถือว่าดี นะครับสำหรับอันนี้ก็คือดีเลย แต่ว่า ส่วนตัวบอกให้ต่ำกว่า Zombie Claw ละกันนะครับ คือใครคิดเห็นแตกต่างกันก็คอมเมนต์ได้นะ แต่ว่าคือมันก็ดีเลยครับ แต่ผมรู้สึกว่าผมชอบไง ความชอบผมชอบที่ Zombie Claw มากกว่า Great Sword มันอาจจะดีกว่า แต่ว่านั่นแหละ ผมชอบที่ Zombie Claw มากกว่านะครับ เออแล้ว Great Sword มันมี stun stun นี่คือดีมาก แต่ว่า ค่อนข้างที่จะ cooldown นานนิดหนึ่งเนี่ยผมประมาณนั้นก็เลยให้ Zombie Claw อยู่เหนือ Great Sword นิดเดียวนะครับ จริงๆก็มันนิดเดียวนะผมจริงๆมันก็พอๆกันนั่นแหละ แต่ว่าก็เออนิดเดียวนะครับผมประมาณนั้นละกัน ต่อไปนะครับคาตานะอ้าวอันนี้เนี่ยผมว่า ค่อนข้างที่จะดี มากเลยนะ สำหรับคาตานะนะครับผมเพราะว่ามันเป็นอาวุธที่เพิ่งปรับใหม่มาด้วยนะครับผมซึ่ง skill 3ของเขาเนี่ยโคตรแรงนะครับแล้วก็คือกว้างมากๆเลยนะครับใครที่ได้ลองเล่นแล้วนะครับ skill 3ที่ปรับมาใหม่เนี่ยดีเลยนะครับผมแต่ผมรู้สึกว่ามันมีข้อเสียที่ skill แรก skill แรกมันดูแบบ เฉยๆมากเลยนะ <laughs> ใช่ไหม skill แรกมันคือยังไงแบบดูดซอมบี้มาปะใช่น่าจะใช่นะครับดูดซอมบี้แล้วคือแบบ damage มัน ก็ไม่ได้เยอะขนาดนั้นไหมและรู้สึกว่าท่ามันไม่ได้มีความแบบวิ่งวับอะไรเลยนะครับผมสำหรับท่าแรกนะ แต่ก็คือโดยรวมเนี่ยมันก็คือยังดีอยู่ดีนะ เพราะ skill C เขาเนี่ยเก่งมากๆเลย ซึ่งผมก็แอบให้เป็น meta ไปเลยแล้วกันนะครับ แต่ว่าคิดว่าน่าจะเป็น meta ที่ต่ำที่สุดนะครับผมประมาณนั้น โอเค ต่อไปนะครับนี่เพิ่งเข้ามาไฮไลท์อีกอย่างหนึ่งของเราเลยนะครับ ก็คือกรรไกรนั่นเองนะครับ อ๋อ นี่บอกเลยว่ากรรไกรเนี่ยโคตรดีนะผมดีแบบดีเลยนะผมแบบ meta เลย ทั้ง skill การโจมตีปกติของเขานะครับที่ตีแบบไวแบบชงเชงชงเชงและเป็น Full AOE แบบทุกรอบด้านอะ่ะ มันโกงตรงนี้เลยครับผม คือการโจมตีปกติเขาแบบมัน Full AOE อ่ะมันตีได้ทั้งแบบ360องศานั่นเองนะครับแค่นี้ก็คือดีแล้วอ่ะแล้วคือมันตีไวแค่นี้ซอมบี้ก็แบบเข้าถึงตัวยากแล้ว ประมาณนั้น แล้วก็คือ skill การโจมตีเขาเนี่ยก็ถือว่าก็ค่อนข้างไวพอสมควรนะครับ ถือว่าไวเลยแหละ skill แรกของเขานะครับ ที่เป็นแทงอ่ะชึบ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 นั่นแหละครับ คือ skill แรกนี่ไวแบบไวเลยนะครับ ก็ skill อื่นเนี่ยก็มี damage ที่โอเคนะครับผม แต่ว่าคือก็ไม่ได้หวือหวาขนาดนั้นนะครับ แต่คือโดยรวมแล้วเนี่ยมันโอเคมากๆนะครับ ทั้ง damage ทั้งการโจมตีปกติ คือเจ้ากรรไกรเนี่ยมันเด่นที่การโจมตีปกติครับ อย่างที่บอกไปนั่นเอง ก็ผมให้เป็น meta เหนือกว่าคาตานะละกันนะครับสำหรับกรรไกรนะ ต่อไปเนี่ยผมเคียว โอ้โหอันนี้คือให้พูดกัน 10 วันก็สุดยอด meta ที่สุดในเกมแล้วนะครับผมสำหรับเคียวเนี่ยมันมี skill ที่สามารถตีไกลได้ มี skill ที่ burst damage แบบวิ่งวับได้แบบ โอ้โห แรงๆเลยอะครับ skill แรกเนี่ยคือแบบ burst damage เข้าไปลุยในฝูงซอมบี้ได้สบายๆเลยนะครับ แล้วก็ skill X กับ skill C เนี่ยก็เป็นคลื่นดาบคลื่นดาบ โอ้โห ตีไกลได้ เล่นวงในได้ บอกเลยว่า meta ครับผม รออะไรครับสำหรับเคียวนะครับ และสุดท้ายอันนี้คืออาวุธที่ผมว่าเท่ที่สุดแล้วในเกมนะครับผมสำหรับ dagger นะครับ แต่ว่าข้อดีมันเนี่ยคือการโจมตีเขาเนี่ยเร็วมากๆเลยนะ skill การโจมตีเนี่ยฟันชึบฉับชึบฉับชึบฉับเนี่ยครับผมเขา skill เนี่ยมีความเท่ มีการเสกร่างเงาเนี่ยครับเสกร่างเงาเนี่ยผมก็แอบชอบ skill นี้เหมือนกันนะครับ เห็นหลายคนก็บอกว่ามันไม่ได้ดีขนาดนั้น แต่ผมชอบนะสำหรับ dagger นะครับ แบบ skill C เขาก็มีแบบ Full AOE ใช่ไหมแล้วมี skill Z ก็แบบเหมือนฝ่าฟัน แต่ว่า skill Z เฉยๆนะครับไม่ได้หวือหวาอะไรขนาดนั้นนะครับ แต่โดยรวมก็คือ meta นะครับเพราะว่ามันเล่นง่ายนะครับ เพราะว่ามันตีไว อาวุธสำหรับเกมนี้ครับที่ตีไวเนี่ยเล่นง่ายทุกอาวุธนะครับ เพราะว่าเวลาซอมบี้จะเข้าตัวเราเนี่ยแล้วมันโดนตีใช่ไหมมันก็จะโดนแบบเหมือนติด stun นิดนึงนะครับผมเวลาโดนตีนะ ซึ่งอาวุธที่ตีไวเนี่ยมันก็จะทำให้แบบแทบจะซอมบี้เข้าหาเราไม่ได้เลยนะครับ ประมาณนั้นอ่ะซึ่ง dagger ผมจะให้อยู่เหนือคาตานะละกันนะครับ อ่ะสำหรับ tier list ในวันนี้ผมก็มีประมาณนี้นะครับผมอ่ะขออนุญาต cap นิดนึงละกันนะครับโอเค ซึ่งก็บอกได้เลยว่าเป็นความคิดเห็นส่วนตัวล้วนๆนะครับผมก็ใครที่มีความคิดเห็นอื่นๆยังไงก็คอมเมนต์บอกได้เลยนะครับโอเคผมก็ใครที่ชอบก็กดไลค์กด Subscribe กันด้วยละกันนะครับผมก็สงสัยอะไรสามารถคอมเมนต์ถามมาได้เลยนะแล้วก็อย่างที่บอกไปนะครับมีความคิดเห็นอย่างไรคอมเมนต์ได้เลยนะครับผมพร้อมฟังทุกคอมเมนต์แน่นอนนะแล้วก็ตอนนี้ครับช่องเรามีเสื้อผ้าเป็นของตัวเองแล้วนะครับผมซึ่งกลุ่มร้านขายเสื้อผ้าผมเนี่ยอยู่ใต้ลิงก์ description เลยนะซึ่งก็จะมีเจ้าตัวนี้ที่เป็นสูทสามารถเปลี่ยนสีได้ด้วยนะครับสูทนี้แล้วก็เสื้อคอลเลกชันอื่นก็เปลี่ยนสีได้ทุกคอลเลกชันเลยนะครับไปลองใส่ดูกันได้นะแค่เปลี่ยน skin tone ของคุณสีเสื้อผ้าก็เปลี่ยนตามนั่นเองนะครับประมาณนั้นโอเคก็ในช่องเรามี Discord Community นะครับสามารถมาหาเพื่อนเล่นหาเพื่อนคุยลิงก์อยู่ใต้ description เลยนะสำหรับคลิปนี้ไม่น่ามีอะไรแล้วผมไว้เจอกันบ๊ายบาย มาท่อนเด็ด <coughs>
Feeling เรากระทบที่ริมหาดมือกระจิบลิ้นและตอนกระทบที่ริมปากทำให้ฉันนั้นคิดว่าความรู้สึกนี้จริงเปล่าใช่ไหมจริงสัตว์เดี๋ยวสักพักกูพิงหลับและตอนนี้พวกเอทำงานไม่ค่อยว่างนิด